กับท่านผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาท่านผู้ปกครองนักเรียน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เป็นการประชุมออนไลน์ในการที่จะสรุปผลการดำเนินงานในโครงการส่งเสริมเวทีประชาคม เพื่อการจัดทำรูปแบบและแนวทางการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ซึ่งชื่อโครงการอาจจะดูยาวสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณเครือข่ายในการร่วมดำเนินงานในการส่งเสริมโครงการนี้มาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยาลัยเทคนิคชุมแพนะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตศรีล้านช้าง ศูนย์การศึกษาชุมแพ แล้วก็โรงเรียนเครือข่าย 4 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนบ้านโคกสูง โรงเรียนโคกม่วงศึกษา โรงเรียนหนองไผ่พิทยาคม แล้วก็โรงเรียนหนองกุงพิทยาคม นอกจากนี้เราก็ยังมีเครือข่ายที่ร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงาน อย่างน้อย 2 หน่วยงานก็คือ ศูนย์วิจัยข้าวชุมแพ แล้วก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลโนนอุดม ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็คือเครือข่ายสำคัญในการร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการ จนเกิดผลสำเร็จขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ซึ่งโครงการ ผมจะเรียกย่อๆว่าโครงการการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาของจังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยจริงๆมีการดำเนินงานต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับ จนเกิดผลสำเร็จในปีนี้อย่างเป็นรูปธรรมทำไมเราเลือกพื้นที่ดำเนินงานที่ชุมแพ ทำไมต้องเป็น โรงเรียน4โรงเรียนนี้ ก็จริงๆแล้วเนี่ยชุมแพเรามีของดีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ เราต้องการที่จะพัฒนาหลักสูตรที่เชื่อมโยงกับกลุ่มอาหารเกษตรและก็เทคโนโลยีชีวภาพ จึงเกิดเป็นหลักสูตรข้าวทับทิมชุมแพขึ้นมา จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ชุมแพแบรนดิ้งอย่างที่เราเห็นกัน ซึ่งวันนี้จะมีการนำเสนอผลผลิตที่เป็นการตกผลึกจากการดำเนินโครงการของลูกๆนักเรียนทั้ง 4 โรงเรียน ก็จะมีการมาออกงานออกร้านสาธิตในการทำเพื่อให้ พี่น้องเพื่อนครูบุคลากรทางการศึกษาผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ประชาชนที่สนใจเนี่ยได้ร่วมชมทางออนไลน์นะครับ ก็อย่างเป็นที่ทราบกันดีว่าข้าวทับทิมชุมแพเป็นข้าวที่ถือว่ามีคุณภาพสูง เป็นข้าวที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นกำลังดำเนินการในการที่จะส่งเสริมให้เป็นสินค้า GI อยู่ระหว่างการขอจดทะเบียนนะครับ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวขอนแก่นเรา แล้วก็โชคดีที่เรามีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีความเข้มแข็ง ที่ตำบลโนนอุดมอำเภอชุมแพเนี่ยได้ ส่งเสริมในการปลูกข้าวในการแปรรูปผลผลิตอย่างจริงจัง แล้วก็เรามีโรงเรียนที่สนใจที่จะเข้าร่วมในการพัฒนา ต่อยอดนะครับ หลังจากที่มีการปลูกข้าวได้เมล็ดข้าวมาแล้วเนี่ยออกมาเป็นผลผลิตอีกมากมาย ทั้ง 4 โรงเรียนนะครับ ได้แก่โรงเรียนโคกสูง โรงเรียนโคกม่วงศึกษา โรงเรียนหนองไผ่พิทยาคม แล้วก็โรงเรียนหนองกุงพิทยาคม ทั้งผู้บริหารโรงเรียนเพื่อนครูนักเรียนได้ร่วมกันในการที่จะต่อยอดผลผลิตเหล่านี้ขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วในการส่งเสริมให้มีการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงเนี่ยมันมีกระบวนการ มีหน่วยเรียนรู้นะครับ ปัจจุบันด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยก็ทำให้การจัดกิจกรรมในการส่งเสริมการเรียนรู้หรือพัฒนาหลักสูตร เปลี่ยนแปลงรูปแบบวิธีการไป จากเดิมเราเคยใช้วิธี onsite ตอนนี้เราก็เริ่มมาเป็นลักษณะออนไลน์นะครับ หลักสูตรในการ พัฒนาในการอบรมเนี่ยก็จะมีหน่วยการเรียนรู้อยู่ 3 หน่วยนะครับ 75 ชั่วโมง ซึ่งผมก็จะไม่ลงลึกในรายละเอียด ก็ ในปีการศึกษา 64 ก็จะมีการขยายผลไปยังวิทยาลัยเทคนิคชุมแพซึ่งเป็นในระดับอุดมศึกษาในการต่อยอดในการส่งเสริมให้เกิดผลิตภัณฑ์ได้เกิด branding ขึ้นมา จนเกิดเป็นหลักสูตรข้าวทับทิมชุมแพ branding อันนี้เป็นการดำเนินงานคร่าวๆ แต่เป้าหมายหลักๆ เป้าหมายสุดท้ายที่ต้องการให้เกิดขึ้น หลังจากที่เรามีการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงเนี่ยก็คือการส่งเสริมให้เด็กได้มีความ มีเจตนคติที่ดีต่องานอาชีพนะครับ ต่อการเรียนต่อสายอาชีพ จากการสำรวจในปีการศึกษานี้นะครับ เด็กชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่อยู่ในโรงเรียนขยายโอกาส ที่เข้าร่วมโครงการเราเนี่ยทั้งหมดมีอยู่ 78 คน 70 คน บอกว่ามีความประสงค์จะเรียนต่อนะครับ แล้วก็ใน 70 คนเนี่ยจะเรียนต่อสายอาชีพอยู่ทั้งหมด 51 คนนะครับ แล้วก็สายสามัญ 19 คน ก็คิดเป็นอัตราส่วน 72 ต่อ 28 ซึ่งเป้าหมายของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยต้องการที่จะส่งเสริมให้นักเรียนที่จบการศึกษาในชั้นม.ต้นเนี่ยเรียนต่อสายอาชีพให้มากกว่าสายสามัญนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเด็กนักเรียนของเราที่ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงเนี่ย มีเจตนคติที่ดีต่องานอาชีพ มีความประสงค์ในการที่จะเข้าเรียนต่อในสายอาชีพมากขึ้น ซึ่งแนวทางทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการขยายผลไปยังโรงเรียนอื่นๆมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณท่านผู้บริหารโรงเรียน ทั้ง 4 โรงเรียน ขอบคุณทางผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคชุมแพ ขอบคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตศรีล้านช้าง ศูนย์การศึกษาชุมแพนะครับ ขอบคุณศูนย์วิจัยข้าวชุมแพ ขอบคุณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลโนนอุดม ซึ่งเป็นกำลังสำคัญ ในการขับเคลื่อนโครงการครับ ในครั้งนี้นะครับ และที่สำคัญคือต้องขอบคุณท่านดร.ณัตยา ลาทูลธีรกุล ซึ่งเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบโครงการพร้อมทั้งคณะศึกษานิเทศของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ที่ได้ช่วยกันขับเคลื่อนการดำเนินงานในครั้งนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ การดำเนินโครงการของเราเนี่ย เป็นไปอย่างราบรื่นในวันนี้ที่เด็กๆลูกๆของเรามาจัดเทศกาลก็ขอให้ บรรลุตามวัตถุประสงค์ขอให้ ท่านผู้ปกครองนะครับผู้สนใจนะครับได้ส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กส่งเสริมผลิตภัณฑ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไป ขอบคุณมากครับ